ท่านที่มีซองอยู่ในมือให้มานั่ง หน้าพระคุณเจ้านะเพื่อจะถวายซองเป็นลำดับต่อไปก็เรียนเชิญเลยก็เรียนเชิญ
พระสวดยถาทีนี้
ครับพอหนังแล้วก็ตื้อไปก่อนนะไม่ต้องถวายเนี่ยเรากำถวายเสร็จแล้วก็ไปถวายพระคุณเจ้า ก็ต่อไปก็ตั้งนะโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังวะตะเมธานัง อาสายวะหัง ปะตินังโหตุ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผลบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ ขอให้ตกไปถึง คุณแม่แก้วเจริญชน ที่ท่านได้ละโลกนี้ไปแล้ว ถ้าดวงปฏิสนธิวิญญาณ ของท่านอยู่ในที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงปฏิสนธิวิญญาณ ของท่านอยู่ที่สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทิน กับต่อไปโอ้ส่งถวายพระคุณเจ้าตรงหน้าเลยครับนะ อ่า ก็ได้เข้าไปตัวน้ำหน้ายิบตกนะเข้าไปตัวน้ำหน้ายิบตกเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะพร